ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะช่วงนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะนิยมเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติโดยจะตั้งแคมป์และนอนกางเต็นท์กลางป่าซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีโอกาสที่จะถูกยุงกัดและเสี่ยงต่อการป่วยเป็นไข้มาลาเรียได้นอกจากนี้การกางเต็นท์หรือตั้งแคมป์ในป่าควรระมัดระวังตัวไรอ่อนซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคคับไทฟัสหรือไข้รากสาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในขนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กเช่นหนูกระแต โดยชอบกัดบริเวณขาหนีบเอวลำตัวใต้ราวนมรักแร้และจะปล่อยเชื้อริกเกตเซียเข้าสู่คนทำให้ผู้ที่ถูกกัดอาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นการไปเที่ยวป่ากางเต็นท์ควรเลือกที่ตั้งค่ายพักในบริเวณที่โล่งเตียน หลีกเลี่ยงการนั่งและนอนบนพื้นหญ้าแต่งกายให้มิดชิดสวมถุงเท้าหุ้มไปจนถึงปลายขากางเกงทายากันยุงและยาป้องกันแมลงกัดตามแขนขาช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมีความหนาวเย็นส่งผลต่อนักเรียนมีความเสี่ยงเกิดการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่อย่างสูงจึงต้องจัดมาตรการดูแลสุขภาพอนามัยนักเรียนคือให้นักเรียนสวมใส่เสื้อกันหนาวป้องกันหมั่นดูแลรักษาความสะอาดอุปกรณ์การเรียนการสอนภายในห้องเรียนหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารปรุงสุกสะอาดและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา